มาครับ สวัสดีครับ วันนี้มีแข่งฟุตบอลนะครับ ฟุตบอลอาวุโสนะครับ กับอาชีวะจังหวัดกระบี่กับอาชีวะพัทลุงนะครับ มาแล้ว งานฟุตบอลนะครับ เราจะไม่ไปกวนนักฟุตบอลนะครับ กวนอย่างมากก็แค่เสียงนะฮะ ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ หันไปดู ตามครับ ตามครับ อวตารหนึ่งนะครับ บินโหมด เอ็ม ครับ ไล่ไปครับ เราอยากได้ช็อตยิงประตูสักช็อตหนึ่งไม่ได้ครับ ลุ้นกันครับอ่ะตามลูกบอลอย่างเดียวเลยครับ ฮึบไปดู ตามไป โอ้โห ใช้โดรนแบบนี้นะครับ เหมาะกับงานมากนะ ฮึบฮึบโอเค ฮึบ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 โอ้โห รุนแรงมาก นี่บอลอาวุโสนะครับ นัดกระชับมิตรนะครับ ไม่ได้จริงจังเอาเป็นเอาตาย หรือว่าเอาแพ้ชนะกันมากมายนะครับ เพื่อมิตรภาพล้วนๆนะ แต่ว่าก็ยังอยู่ในเกมครับ ลุยกันต่อเลยฮะ ลูกนี้ครับ ต้องได้ครับ ลูกนี้ต้องได้ครับ นี่ตัวตึงเทคนิคกระบี่ครับ จัดสิครับ ฮึบ ตามครับ ไล่ครับ ไป ฮึบฮึบฮึบ โอเค เข้ากรอบนะฮะ แต่เบาเกินไปนะ ตามหลังครับ ฮึบ ตามไปครับ ตามไปครับ ฮึบ ไป เล่นท่ามกลางสายฝนนะครับ ตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะครับ แต่เปียกนะฮะ <laughs> ถ้าสนามเปียก ฮึบ ตามไปครับ ถ้าเป็นการแข่งขันจริงจังจะไม่บินนะครับ มันจะเป็นการรบกวนได้นะครับ อ่า โอเค มาดูกันนะครับว่าครูคูณจะมีเทคนิคอะไรในการบินงานแบบนี้นะครับ อันนี้อะไรเอ่ย เปลี่ยนตัวหรือยังไง อ่ะ เดี๋ยวไปดูกองเชียร์กัน อ๋อ บอกเกมยังเล่นอยู่ โอเค ตามไปในเกมก่อนครับ อยากได้ช็อตสำคัญยิงประตูสักช็อตหนึ่ง ไล่ไปแล้วครับ ตามครับ ฮึบฮึบฮึบเอ้ย เอ้ย โอ้โห ไม่เข้ากรอบนะครับ ต่อไปดูกองเชียร์กัน วันนี้ไม่มีกองเชียร์นะครับ เพราะว่าฝนตกนะ <laughs> นะครับ แข่งนัดกระชับมิตรเก็บภาพกันสนุกสนานครับขำๆครับ นี่ครับพิธีกรนะฮะ ท่านรองนะครับ นี่ทีมงานนะครับ ครับ สนุกสนานเฮฮาครับ ทีมพัทลุงครับ ไปต่อกันเลย ไป ไปดูกัน ปึ๊บ ฮึบไปแล้วไปแล้ว ตาม ต้องอยากจริงๆอยากจะตามระยะประชิดมากกว่านี้นะ แต่ว่ากลัวจะไปรบกวนการแข่งขันนะครับสมาธิ ตามครับตามครับ อยากได้จังหวะทำประตูนะครับ ไป ฮึบฮึบไม่รบกวนฮะ หลบหลบหลบปุ๊บ อ่ะหลุดไปแล้ว ตามครับตามครับ ช็อตสวยๆทั้งนั้นครับ ฮึบ ยิงไปแล้ว <laughs> ไม่เข้ากรอบนะครับ โอเค บินเล่นระยะต่ำๆนะฮะ อาจารย์วิรุณครับอาจารย์วิรุณครูผมเอง เออชุบ ฟึบโอเค ฮึบ ตามครับตามครับ รู้สึกว่าความเร็วจะไม่พอนะฮะถ้าตามลูกบอลเนี่ย จะปรับมุมกล้องนิดนึงนะฮะ อ่า แบบนี้เร็วขึ้นเยอะครับ ปึ๊บสบายเลยโอ้โหความเร็วกำลังดีครับ ปึ๊บ เข้ากรอบเรียบร้อยไม่เข้าประตูนะ ไปตามไปตามไป ปึ๊บโอ้โหโอ้โหโอ้โหครูเอกครับ ช่างยนต์นะ ปึ๊บไปตามไปโอ้ ตามลูกบอลไปเลย บินสนุกนะครับ ปึ๊บโอ้โหติด โอเค ไปเลย ตอนนี้คุณคุณบินอยู่ในรถนะนั่งบินอยู่ในรถนะครับ ไล่ลูกบอลครับ เป็นไงเกิดอะไรขึ้น นี่ตามลูกฟุตบอลนะ ปั๊บไปไล่ไป อันนี้เขาให้ทำอะไร ล้ำหน้าหรือฟาวหรืออะไร โอเค ไปตั้งเตะฮะ พอครับโอ้โหเดี๋ยว <laughs> หมดเวลา ว้าว อ่าเดี๋ยวจะมีถ่ายรูปรวมนะครับเดี๋ยวเราใช้โดรนไปถ่ายเลยนะฮะ นี่ครับ เก็บภาพสวยๆครับ ระหว่างนี้นะฮะ นี่ความงดงามของมิตรภาพครับ อาชีวศึกษาจังหวัดกระบี่กับอาชีวศึกษาพัทลุงนะครับ เดี๋ยวเขาต้องมาตามครูคูณไปถ่ายรูปแน่นอน <laughs> นี่ครับอาจารย์อเนกครับ นี่ เดี๋ยวถ่ายรูปรวมนะครับ เดี๋ยวครูขอครูคูณขอบินกลับก่อน นี่กองอำนวยการนะ นี่ก็ตีลังกาสักรอบครับ ก่อนที่จะเก็บฮะ แบตเหลือๆฮะ วุบ ชุบ อืม โอ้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 อวตารกำลังมันไม่ค่อยบีไม่ค่อยแรงนะฮะ ไม่ค่อยดีนะ เดี๋ยวเข้าประตูปล่อย อ๋อเข้าประตูไปแล้ว โอ้ย ไปเลย ซิ่ง โอ้โห ไม่มีคนในซิ่งมันเลยฮะ ชึบ เดี๋ยว ลอดหลังประตูซะหน่อย ครูคุณคงจะต้องไปถ่ายรูปแล้วล่ะครับ โอเคครับ จบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ทุกคน สวัสดีครับ ฝากด้วยครับ โดรนครูคูณครับ ชึบ นี่ โดรนครูคูณอยู่นี่ฮะ เรียบร้อย